สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับพบกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะฮะวันนี้สุดสัปดาห์วันอาทิตย์ใช่ไหมครับทุกคนนะครับไปเที่ยวไปไหนยังไงกันบ้างนะครับเดินทางปลอดภัยรวดเร็วนะฮะกลับถึงที่พักโดยสวัสดิภาพครับพรุ่งนี้เราจะต้องลุยงานกันต่อในเช้าวันจันทร์กันนะฮะทุกคนอ่ะวันนี้นะครับหยิบยกเรื่องราวของDucati GP24 มาเล่ามาวิเคราะห์ให้ฟังนะฮะโดยผมตั้ง หัวข้อนะครับตั้งประเด็นตั้งกระทู้มาบอกว่า GP24 ในปีหน้าจะท้าชน GP25 ในช่วงแรกๆของฤดูกาลเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะสร้างความแตกต่างอะไรได้น่าสนใจได้บ้างไหม กับในตอนนี้เนี่ยนะครับใน Ducati เนี่ยก็จะมีทีมอยู่แค่3ทีมจะไม่มี4ทีมเหมือนเดิมแล้วนักแข่งจากทั้งหมด8คนก็จะเหลืออยู่แค่6คนนะครับ มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ผมตั้งข้อสงสัยนำมาเล่านำมาวิเคราะห์เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับในเรื่องของรถ GP24 นะครับในปีนี้แล้วก็ปีหน้าก็จะมีนักแข่ง3คนที่ได้ใช้งานมันเนี่ยเอาเป็นว่านะครับถ้าเพื่อนๆมองว่าเอ๊ะนะครับพี่ปุ้ยลืมพูดตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าอยากจะทราบอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เพิ่มกันมาได้นะครับทุกคน เดี๋ยวครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงความแข็งแกร่งของ GP24 ในช่วงแรกๆก่อนเลยดีกว่าก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบใส่กับ GP25 ในช่วงครึ่งหลังของคลิปนะฮะ GP24 เป็นรถที่ชนะการแข่งขันแบบโอ้โหเวอร์วังอลังการมากครับแค่ฟรานเชโกบัญญายาคนเดียวก็ล่อไปตั้ง11สนามนะครับฮอเฮมาตินน่าจะ3สนามใช่ไหม อันนี้เรายังไม่ได้รวม sprint นะครับเราว่ากันแต่ main race หลักในวันอาทิตย์เท่านั้นเองมาตินเองก็ชนะ sprint ไว้ได้เยอะเหมือนกัน รวมทั้งเอเนบาสเจนี่ก็ชนะไว้นะครับแต่มาร์คมาร์เกสก็เอา GP23 เนี่ยมาชนะได้เหมือนกันแต่ถ้าเทียบอัตราส่วนเนี่ย GP24 คือมันคือที่สุด มันคือรถที่ถามว่ามันแรงทางตรงไหม คือสถิติทุกสนามทุกคนเชื่อไหมครับว่ารถที่ทำ top speed ได้สูงสุดในปีนี้แทบจะทุกสนามครับคือ RC16 ของ KTM ก็จะขึ้นหน้า GP24 GP23 อยู่ในประมาณสัก 3 กิโลถึง 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนี้ นะฮะ แต่นะครับเราไม่ได้มาวัดกันที่ว่าทางตรงใครเร็วใครแรงที่สุดคนนั้นคงประสบความสำเร็จในสนามนั้นๆใช่ไหมไม่ใช่ฮะ ทางตรงเนี่ยจะบอกให้นะใน1สนามเนี่ยมันจะมีอยู่ตั้ง 20% 20% 30% แล้วๆนี้นอกนั้นเป็นทางโค้งหมดเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นโค้งลึกโค้งสั้นโค้งยาวโค้งขึ้นเนินลงเนินนะครับโค้งหักศอกไม่หักศอกก็แล้วแต่ นั่นแหละฮะดังนั้นนะครับ top speed ของ Ducati ที่ มันสูงเวอร์ในเมื่อก่อนเนี่ย <coughs> เขาก็ทำให้มันกลมกล่อมลงนะฮะก็คือมันก็ไม่ได้ว่าตาม KTM ที่ผมว่าเร็วที่สุดในทางตรงนี่เยอะหรอกแต่นะครับมันก็เพียบพร้อมในด้านอื่น Ducati เป็นรถที่อัตราเร่งเนี่ยดีนะฮะอัตราเร่งในการออกจากโค้งก็ทำได้ดีเป็นรถที่เบรกได้ดี นักแข่งทุกคนนะครับที่ประสบความสำเร็จกับ Ducati เนี่ยส่วนมากจะเบรกกันได้หนักหน่วง และก็เบรกกันได้อย่างมีชั้นเชิง ส่วนหนึ่งก็ต้องอยู่ที่เครดิตของตัวรถด้วยนะฮะเราไม่ได้มองแต่เพียงความเทพของนักแข่งเพียงอย่างเดียวนะ เพราะว่านักแข่งบางคนก็แสดงให้เราได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าในวันที่รถไม่พร้อมเนี่ยต่อให้ฝีมือพร้อมขนาดไหนมันก็ไม่ไหวไม่รอดนะฮะแต่ในวันที่ฝีมือยังคงอยู่ แต่ได้จับรถที่พร้อมหมายถึงรถ Ducati เนี่ยนะก็สามารถที่จะแสดงความเทพออกมาให้คนดูอย่างพวกเราเนี่ยได้เห็นกัน ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ GP24 เป็นสุดยอดแห่งรถที่ประสบความสำเร็จที่สุดในปีนี้ ชนะมากที่สุดโดยนักแข่ง 3 คนเปโก้มาติน และก็เอเนียบาซินีเนี่ยนะฮะ ในปีหน้าคนที่จะได้ขับ GP24 เนี่ย จะมีอยู่ 3 คนก็คือ Gresini 2 คนเลยครับ Alex Marquez หมายเลข 73 แล้วก็น้องใหม่เฟอร์มินอเดแกรมหมายเลข 54 อีกคนหนึ่งก็คือ Franco Morbidelli ทีม VR46 นะครับนักแข่ง หมายเลข 21 แต่นะครับ ถ้าเอาตามความพิเศษเนี่ยนะฮะ มันจะมีคนหนึ่งที่มันดูแบบว่าไม่มีคนอื่นเหมือนเขามันจะเป็นความพิเศษนั่นแหละ แต่ความพิเศษนี้มันจะทำให้เขาประสบความสำเร็จหรือเปล่า ผมไม่ได้มายืนยันมาการันตีนะฮะเพียงแต่เอาความพิเศษนี้มาขยายความให้ฟังเผื่อเพื่อนๆไม่เข้าใจว่าความพิเศษนี้มันคืออะไร นั่นก็คือมอร์บิเดลี่ฮะ หลวงพี่แฟรงค์ที่ผมชอบเรียกเนี่ยตอนนี้คงเรียกหลวงพี่แฟรงค์ไม่ได้ฮะต้องเรียกเป็นทิดแฟรงค์หรือเปล่า นะครับ มอร์บิเดลี่จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะเป็นคนเดียวเท่านั้นนะครับในปีหน้าที่ได้ขับรถสเปค เก่าสเปคเดิมอยู่ ย้ำนะครับเป็นคนเดียวนะฮะ เพราะว่าอะไรขยายความให้ฟังฟังดีนะฮะ คนอื่นเนี่ยเขาจะต้องขยับ รุ่นขึ้นไปขับในเวอร์ชั่นที่มันใหม่กว่าของที่ตัวเองเคยขับอยู่ อย่าง Alex Marquez นะครับอันนี้เขาก็เคยขับ GP23 ในปีนี้ถูกไหม ปีหน้าเขาจะไปขับรถเก่า ซึ่งมันเป็น GP24 หมายถึงมันเป็นรถเก่าของเปโก้นะฮะ มันเป็นรถเก่าของเปโก้แต่มันเป็นรถใหม่ของเขาเพราะว่าเขายังไม่เคยขับ ถูกไหม มาร์คมาเกซปีนี้ขับ GP23 ปีหน้าจะไปขับ GP25 ซึ่งก็เป็นรถคันใหม่ของเจ้าตัวเจ้าตัวก็ไม่เคยขับนะฮะทุกๆคนจะต้องไปขยับขึ้นไปขับคันใหม่หมดเลย มีแต่เพียงแฟรงกี้นะครับที่ได้ขับสเปคเดิมก็คือ GP24 เพราะว่าอะไรฮะ นั่นก็เพราะว่าในปีนี้เนี่ยแฟรงกี้เป็น นักแข่งทีมพลาแม็กก็คือปีนี้ Ducati เขาแจกสเปคโรงงานเนี่ยก็ 2 ทีมนะ ทั้งบาเซนี่ทั้งเปโก้สเปคทีมโรงงานก็ได้ มันไปนะฮะ แล้วก็ มาตินกับทางแฟรงกี้อยู่ทีมพลาแม็กก็ได้สเปคทีมโรงงานนะฮะไป แฟรงกี้ก็เลยได้ขับ GP24 ในปีนี้ แต่พอปีหน้านะฮะ พอปีหน้าเนี่ยแฟรงกี้จะได้ไปขับ GP24 นะฮะก็เลยกลายเป็นว่า เป็น <coughs> เขาเรียกว่าข้อได้เปรียบจะว่าแบบนั้นก็ถูกต้องนะฮะ เพราะว่าคนอื่นก็ไปต้องไปลองของใหม่ก็ต้องไปปรับไปอะไรกันก็ว่ากันไปในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยมีเวลาที่ผ่านมาทั้งฤดูกาลในปีนี้นะฮะที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเนี่ย แล้วก็ปีหน้าก็จะ ไปขับรถคันนี้อีก จะเป็นประมาณนั้นเพียงแค่เปลี่ยนทีม นะครับจากพลาแม็กก็คือทีมช่างพลาแม็กเนี่ยก็ไปสู่ทีมช่างของ VR46 เท่านั้นเองนี่คือความเปลี่ยนแปลงความเป็นไป นะฮะก็คงจะชดเชยว่าแฟรงกี้เองนะครับถ้าย้อนไปในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เจ็บฮะ บาดเจ็บ เจ็บจนถึงขั้นแบบว่าไม่สามารถที่จะลงทดสอบรถ Pre-Season Test ได้ที่มาเลเซียที่กาตาร์ได้ฮะ แล้วก็เลยเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาก็ปรับเนื้อปรับตัวกับรถแข่ง GP24 ของ Ducati เนี่ยไม่ได้ในโอ้ผ่านไปจนจะครึ่งทางอะนะครับถึงจะเริ่มมาจับต้นชนปลายได้ถูกอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือการที่นักแข่งเนี่ยไม่ได้ทดสอบรถยิ่งเป็นตัวเองเป็นคนที่ย้ายทีมมาปีที่แล้วแฟรงกี้ย้ายจากยามาฮ่ามาใช่ไหมฮะ ขับสูบเรียงมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ทีนี้ก็ 4-5 ปีแล้วก็ย้ายมาเนี่ยก็จะต้องมาเรียนรู้ที่นี้ไม่ได้ทดสอบตั้งสองรอบนะฮะ pre-season test ทั้งที่มาเลแล้วก็ทั้งที่ กาตาร์เนี่ยก็เลยเป็นปัญหาเลยแต่มาปีนี้อาจได้เปรียบชาวบ้านชาวช่องเขาฮะหลวงพี่แฟรงก์ ก็คือได้ขับของเก่าของเดิมกันอยู่เนี่ยฮะมันจะกลายเป็นส่วนต่างแค่ไหนทุกคนจะต้องมาลุ้นกับแฟรงกี้กันไป นะเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะฮะว่า2คนเขาจะต้องได้ไปขับคันใหม่ Alex Marquez ก็เหมือนกันนะฮะจะได้ไปขับ 24 เฟอร์มิน อัลเดแกลก็จะได้มาขับ 24 เหมือนกันแต่เฟอร์มินก็เป็นเด็กใหม่นะครับไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรแต่นะฮะ ที่บอกว่าในช่วงแรกๆที่มันจะบี้ GP25 ได้เนี่ย บางท่านอาจจะตกใจพี่ปุ้ยครับเปโก้หรือว่ามาร์คอีกคนหนึ่งคือดิกเกียนะฮะฟาบิโอดิจานาโตนิโอเนี่ยคนจะได้ขับ GP25 เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเหรอจะยังไงทำไมถึงจะต้องโดน 24 เบียดทั้งที่เป็นรถที่ใหม่กว่า มันเป็นอย่างนี้ฮะบางทีเนี่ยนะ รถใหม่เนี่ยมันอาจจะยังมีข้อมูลที่ยังไม่ครบยังไม่เต็มเปี่ยม 100% ในช่วงต้นฤดูกาลสนามที่1ที่2ที่3เนี่ยอาจจะเจอหรือเอาง่ายๆว่ารถยังไม่นิ่งพอนั่นแหละ มันก็อาจจะของใหม่อะเนาะนะฮะมันอาจจะแบบว่าเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้มาบ้างแล้วก็เลยต้องอาศัยระยะเวลาหน่อยในการปรับแก้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แก้มาได้ แล้วก็ไอ้รถที่มันมีข้อมูลเพียบพร้อมอยู่แล้วฮะ GP24 ถูกป่ะ นะครับมันมีข้อมูลมีอะไรแล้วทีมงานทีมช่างก็แค่เอาข้อมูลเดิมเนี่ยมาอ้างอิงเนี่ยก็จะทำให้เวลาเจอปัญหาก็จะได้แก้ปัญหาได้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ไงนะครับนักแข่งเองก็จะได้จูนตัวเองได้เร็วขึ้น มันเลยทำให้เรียกว่าการเตรียมเนื้อเตรียมตัวเนี่ยมันมีความพร้อมกว่า GP25 แต่นะครับที่เล่าไปก็คือก็แค่เล่าดักทางไว้ คือตอนนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะมาแข่งเลยนะฮะเขายังเหลือ Pre-season Test อยู่อีก2รอบเลย นะครับก็คือถ้าเป็น shakedown test ก็ช่วงกลาง กลางเดือนมกราเราๆนั้นนะฮะแล้วก็จะเป็นการ test เอาง่ายๆว่าจะเป็น test ที่เซปังมาเลเซียนะครับช่วงปลายเดือนแล้วก็ test ที่สนามช้างที่บุรีรัมย์นะครับในช่วงกลางเดือนเนี่ยช่วงวาเลนไทน์เราๆนั้นแหละ เนี่ยบางที GP25 เนี่ยอาจจะเรียกว่า คือเจอนะครับสิ่งที่ เป็นความง่ายนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากก็ได้นะครับนักแข่งเนี่ยพอลงทดสอบลง test อีกสัก2รอบเนี่ยอาจจะโอเคนะครับ เจอกุญแจสำคัญไม่ต้องปรับต้องจูนก็ได้นะครับมันมีสิทธิ์จะออกได้หมดนั่นแหละ นะ แต่ที่เล่าให้ฟังเพราะว่าที่ผ่านมาแต่ละปีมันเป็นประมาณนี้ไงนะครับก็คือรถใหม่เนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับรถเก่าก็มีของเดิมมีข้อมูลมีอะไรก็อ้างอิง Data ได้เร็วขึ้นปรับเซตได้ง่ายได้เร็วขึ้นเท่านั้นเองนะฮะทุกคน แต่นะครับคนที่มาขับ GP24 ในปีนี้ถ้ามาเทียบฟอร์มจริงๆคือเฟอร์มินเนี่ยขอไว้คนหนึ่งครับยาวเขามาเทียบเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กใหม่ก็คือเด็กใหม่อยู่วันยังค่ำเรายังไม่ได้เห็นฝีไม้ลายมือถ้าเทียบไปก็มันก็เหมือนเป็นการเรียกว่า มันไม่เห็นภาพเหมือนกับไอ้พวกที่เคยขับไง นะฮะดังนั้นทั้ง Morbidelli กับ Alex Marquez เนี่ยเป็นนักแข่งที่ เรียกว่าผลงาน ถ้าจะว่ากันตามตรงนะฮะผลงานก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่อย่างโดยเฉพาะอเล็กนะฮะ ก็คือไปประกบกับพี่ชายเนี่ยเหมือนโดนเงาของมาร์คเนี่ยนะฮะก็คือครอบงำกันหมดเลย จากที่เขาเคยทำได้ดีนะครับในปีก่อนนู้นนะฮะปีที่แล้วนั่นแหละ ปีแล้วเนี่ยเขาแบบว่าต่อสู้เพื่อหัวแถวต่อสู้เพื่อโพเดียมนะฮะ มาในปีนี้แทบจะไม่นะครับแล้วก็สถิติการล้มก็เยอะฮะ ก็เรียกว่าทั้งพลาดเองทั้งจะบอกว่ามีคู่กรณียังไงก็แล้วแต่เนี่ยฮะก็ พลาดก็คือพลาด มันผิดกับในช่วงปีแรกของเขากับ Gresini นะครับที่ตอนแรกที่มาก็เฉิดฉายเลยนะฮะมานี่มี pole นะฮะคว้า pole ได้นะครับมีต่อสู้เพื่อหัวแถวเพื่อโพเดียมได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ปีนี้นะครับจับคู่กับมาร์คเราคิดว่าน่าจะดีนะ นะครับได้จับคู่กับพี่ชายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแต่กลายเป็นพอมาร์คผลงานได้โดดเด่นนะฮะแต่อเล็กซ์คนน้องไม่ได้โดดเด่นตามครับกลับกลายเป็น drop ลงชัดเจนเลย นะครับดังนั้นก็ในปีหน้าเขาจะไม่ได้อยู่ใต้เงาของทางพี่ชายแล้วฮะ ก็คือโอเคละก็จะมาเป็นเพื่อนร่วมทีมกับทางเฟอร์มินเนี่ยบางทีนะฮะเรื่องของ คือผมไม่รู้หรอกนะฮะว่ามันมีผลยังไงระหว่างมี พี่ชายนะครับคนที่เป็นนักแข่งมหาชนเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนร่วมทีมเนี่ย ไม่มากก็น้อยมันก็น่าจะมีบ้างอะทุกคนว่าไหมฮะ แต่ปีหน้าเนี่ย เป็นตัวหลักของทีมนะ ฮะปีนี้อาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักเพราะว่าผลงานก็ drop ลงไปเยอะแล้วก็พี่ชายเพื่อนร่วมทีมคนใหม่เนี่ยผลงานสว่างเจิดจ้าเลยเนี่ยแต่ปีหน้าจะเป็นพี่ใหญ่ของทีมจะเป็นตัวหลักของทีมเนี่ยบางที moment ของอเล็กซ์นะฮะอาจจะ อาจจะแบบว่าเปลี่ยนไปนะครับ เรื่องวิธีการทำงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วก็อาจจะส่งผลนะฮะทำให้เขาอาจจะแบบว่าแก้มือได้หรือเปล่าอะไรทำนองนั้น แฟรงกี้เป็นยังไงฮะ แฟรงกี้ก็ตามที่ผมบอกไปนะฮะว่าจะมีปัญหาในช่วงประมาณสักก่อนจะถึงครึ่งทางก็คือก็ยังพออธิบายพอเข้าใจได้นะครับว่าคนที่บาดเจ็บไปในช่วงนั้นไม่ได้ทดสอบไม่ได้ test รถเนี่ยก็ต้องมาอาศัยช่วง 3-4 สนามแรกๆนะฮะในการที่จะเก็บข้อมูลแล้วก็เรียนรู้ ใช่ไหมแต่หลังๆมาก็ถามว่าทำได้ดีไหมก็ทำได้ดีขึ้นอยู่นะครับแต่ไม่ดีจนถึงขั้นต้องว้าวนะ ฮะก็คือรู้สึกจำได้มีน่าจะมีโพเดียมแค่ครั้งเดียวเองมั้งใช่ไหมฮะ นั่นแหละ มันน่าจะว้าวกว่านี้แต่ก็อย่างที่ผมอธิบายมานั่นแหละนะฮะว่าเขาจะได้ ขับรถสเปคปีที่แล้วเนี่ยนะฮะเป็นคนเดียวเท่านั้นเองนะครับที่จะได้ขับรถเก่ารถเดิมเนี่ยบางทีจุดนี้อาจจะเป็นข้อได้เปรียบหรือเปล่านะครับที่ทำให้เขาอาจจะพา GP24 เนี่ยนะฮะทำผลงานได้ดีกว่าอีก2คนไหมจาก Gresini นั่นก็น่าสนใจนะครับทุกคน แล้วก็ตามที่เราอ้างอิงจากคำพูดของนักแข่งนะฮะทีนี้เราจะเอา GP25 เนี่ยมาลองเทียบใส่ดูนะฮะ ตามที่เราอ้างอิงจาก ข้อมูลของ Test Rider Michele Pirro หรือแม้กระทั่งเปโก้คือเปโก้เป็นคนเดียวนะฮะที่ มีโอกาสแยกได้นะฮะว่า GP24 กับ GP25 เนี่ย มันแตกต่างกันมากกันน้อยเพียงใดแม้ว่าที่ผ่านมาเขาจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกตามจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับที่เขาจะมาบอกอะไรเราแบบลึกลับซับซ้อนได้นะฮะแต่เขาบอกว่ามันต่างกันมากเลย นะฮะมันต่างกันมากแต่ต่างกันในทางที่ดีมากก็คือ GP24 เนี่ยมันพาเขาแบบเป็นแชมป์มากว่าแชมป์มาตั้ง11หนเนี่ย GP25 เนี่ยเปโก้บอกว่าโอ้นะครับมันครบทุกมิติจริงๆ ถึงขนาดนะฮะ บอกว่าไม่ต้องไปหาไปควานหาอะไรแล้วไม่ทุกทีเวลาทดสอบรถตรงนี้มันก็จะเหลือการทดสอบอยู่2รอบ3รอบบางทีเราตั้งคำถามใช่ไหมว่า เราน่าจะขาดตรงนั้นตรงนี้อยู่เราน่าจะเติมสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้แต่เปโก้บอกว่าไม่ต้องขาดไม่ต้องเติมอะไรไม่ต้องหาอะไรแล้วนะฮะมันมีครบแล้ว ไม่ต้องไปรอที่มาเลเซียไม่ต้องไปรอที่ไทยครับเนี่ยลงสนามไปแค่60กว่ารอบเนี่ยรู้หมดแล้วนะฮะว่ามันเป็นรถที่เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่เหลือก็แค่ เตรียมวิธีการทำงานกับมันนะฮะเตรียมวิธีการ set up รถเนี่ยให้มันได้แบบว่าลงตัวให้มันดีที่สุดเท่านั้นเอง โอ้โหนะฮะถ้าเป็นไปในแบบนี้บางคนบอกว่าตกใจเลยพี่ปุ้ยครับแบบนี้Ducati ไม่ผูกขาดอีกเลยครับ ถ้าตามเนื้อผ้าทำเนื้องานนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปในอย่างนั้นครับนะเพียงแต่ว่าที่ยกหัวข้อมาในวันนี้ก็เพราะว่าหนึ่งละบางคนอาจจะสงสัยพี่ปุ้ยครับทำไมทดสอบรถทำไมเปโก้กับมาร์คเวลาถึงตาม GP24 ของ Alex Marquez อยู่ถึง 0.6 เลยครึ่งวินาทีว่ามันหนักไปแล้วมั้งเนี่ยแบบนี้แสดงว่า GP24 จะพังงาดหรือเปล่าผมก็เลยจะต้องทำคลิปนี้มาเปรียบเทียบมาอธิบายมาคุยให้ฟังว่าโอเคแล้วนะฮะอธิบายอย่างนี้ถ้าเป็น Alex Marquez ทำไมเขาถึงขึ้นไปหัวแถวได้ในการทดสอบการ test รอบแรกครั้งแรกนะครับแต่ก็ทดสอบแค่วันเดียวในที่บาร์เซโลนาเนี่ยนะนั่นก็เพราะว่าในส่วนหนึ่งนะเป็นสนามโปรดของเจ้าตัวนะฮะก็คือคาตาลุญญาเซอร์กิตเนี่ยเป็นสนามที่อเล็กเขาบอกว่าเขาถนัดในส่วนหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> เป็นในส่วนของ นักแข่งนะครับเขาอาจจะหมายถึงว่า GP25 ทั้งหลายเนี่ยนะฮะเขาอาจจะแบบว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมากดอะไรมากมายนะฮะก็คือยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับว่าจะต้องเร่งเอาเวลาเอาอะไรก็คือรถใหม่เนี่ยมันยังคงเหลืออยู่ตั้ง2รอบใช่ไหมดังนั้นก็คือเน้นให้นักแข่งเนี่ยนะครับมาลองดูซิว่า ความคิดเห็นเนี่ยมันจะคล้อยไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่อย่างไรกันบ้างซึ่งก็เป็นที่พอใจนะครับว่าทั้งเปโก้กับทั้งมาร์คเนี่ยนะฮะก็ต่างเรียกว่าให้ความคิดเห็นที่สอดคล้องกันนะฮะว่ารถมันมีอาการคล้ายๆกันหมายถึงว่าสิ่งดีก็ดีไปเลยสิ่งอะไรที่มันเป็นจุดเด่นเนี่ยก็ออกมาแบบนั้นมันก็เลยทำให้นะครับแฟนๆของมาร์คแฟนๆของเปโก้แฟนๆของ Ducati โอ้โห ถ้าเกิดว่านักแข่ง2คนเขาให้ความเห็นใกล้เคียงกันคล้อยตามกันในแบบนี้มันไม่เสือติดปีกเลยหรือนะครับก็ มีโอกาสที่จะเป็นไปในแบบนั้นแต่ใดๆแล้วก็ตามก็ อาจจะโดนงัดจาก GP24 กันเองหรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบได้ไงในส่วนหนึ่งถูกไหมฮะซึ่ง ก็อย่างที่บอกไปนะว่า GP24 ก็จะมี จุดเด่นตรงที่ว่ามันเป็นรถที่ประสบความสำเร็จแบบเร็วเวอร์จริงๆแบบเร็วทุกมิตินะฮะแม้กระทั่งว่าฝนตกแม้กระทั่งว่ากึ่งเปียกกึ่งแห้งนะครับแม้กระทั่งว่า เป็นสนามที่แบบว่าอุณหภูมิแบบเย็นจัดพื้นลื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้ดีนะครับหรือจะเป็นอุณหภูมิที่ร้อนจัดนะครับอุณหภูมิพื้น track ในรวมๆจะ50กว่า60เนี่ยมันก็ยังไปได้ดีดังนั้นนะครับมาพยายามมองหาจุดอ่อนมองหาข้อผิดพลาดของ GP24 เนี่ย แทบจะหายากเลยนะฮะ ถ้าไม่นับเรื่องของไอ้ช่วงต้นฤดูกาลประมาณ3สนามแรกๆนะครับอาจจะมีอาการสั่นอาการเสียงดังก็แก๊กอะไรต่างๆเนี่ยแต่ก็เป็นปัญหาเล็กน้อยนะครับที่ถูกแก้ถูกอะไรไปแล้วนะครับดังนั้น เราได้เห็นสถิติใหม่เกิดขึ้นมาตลอดเนี่ยนะฮะมันโอ้โหแบบบางทีเร็วกว่าสถิติเดิมเป็นนาทีเป็น1วินาทีนะทุกคนมันเร็วเวอร์จริงๆคือเร็วกว่าครึ่งวิเนี่ยเราก็บอกว่าโอ้โห Amazing หนักๆแล้วนะฮะแต่นี่เนี่ยมันมาเร็วเกินตั้งบอกว่า ตั้งบางที1วิบางที 1.1 ก็มีอย่างเงี้ยอย่างปีที่แล้วทุกคนเนี่ยจำได้ไหมที่กาตาร์เนี่ยนะฮะ GP24 เนี่ยมันเร็วกว่า GP23 อยู่เนี่ย ประมาณ 1.2.3 วินาที โอ้โหนะฮะ คือแบบว่าผมได้เห็นตัวเลขนี่ผมตกใจเลยผมแล้วคิดว่า คงไม่มีใครไปอาจเอื้อมไปสู้ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพลาดแค่ครั้งเดียวจะว่าง่ายๆนะฮะก็คือ Ducati เนี่ยพลาดให้กับทางอาพิเลียผมไม่มั่นใจว่าอาพิเลียไปเจออะไรนะครับที่มันเป็นจุดแข็งโป๊กแต่ผมมองว่าตอนนั้น Ducati เขาเจอปัญหาเรื่องของอาการสั่นเรื่องของเสียงดังเสียงอะไรนี่แหละ แต่มันก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆนะครับถึงแม้เขาจะไม่ได้ ไม่ได้มาอันดับที่1นะครับแต่เขาก็เกาะอยู่หัวแถวตลอดไง แล้วก็พลาดแค่ Circuit of the Americas นะครับในสนามที่ไหนที่3ใช่ไหม นะครับหลังจากนั้นมาก็แก้ไขอาการได้ก็กลายเป็นไม่ทันนะฮะพอยืนระยะไปเนี่ยทีมอื่นเขายืนระยะไม่ได้ นะครับในขณะที่GP24 เนี่ยถือว่ายืนระยะได้ก็เรียกว่ามากันตลอดเลยนะฮะอย่างมาตินก็มาแข็งแกร่งในวันเสาร์อย่างเงี้ยเปโก้แข็งแกร่งในวันอาทิตย์ ก็เลยทำให้ไร้เทียมทานกันไปและ GP24 จะได้อยู่ในมือของ Alex Marquez เฟอร์มิน อเดกาและก็หลวงพี่ Franco Morbidelli เนี่ย มาดูสิฮะว่าจะเป็นไปในยังไงผมปรารถนาอยากจะให้ GP24 เข้ามือกับนักแข่งทั้ง3คนนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมเข้าใจนะครับว่าคนที่ ติดตามแล้วก็ชื่นชอบในฤดูกาลนี้แม้ว่าจะเป็นการแข่งขันของระหว่าง Ducati กันเองเนี่ย แต่การที่ Ducati หลายๆคันมันได้สู้กันได้อย่างออกรสชาตินะครับมันมีโอกาสได้ชนะ3คน4คน5คนเนี่ย มันสนุกนะ คือผมคงไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนความคิดได้หรอกนะบางท่านเนี่ยจะมองว่า Ducati one make race นะฮะสู้กันเองแข่งกันเองมันจะไปสนุกได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ได้แข่งแบบผูกขาดแบบ อันนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วแบบไม่มีใครสู้ได้ในคนเนี้ยเนี่ยอันนี้มันจะดูน่าเบื่อจริงนะฮะแต่นี่มันกลายเป็นว่า Ducati ไม่ได้มีแต่1นะครับไม่ได้มี2ไม่ได้มี3นะครับยังมี4ยังมี5อย่างเงี้ยถ้าได้เข้ามาสู้กันเองเนี่ยผมว่านะครับทั้งสเปคเก่าสเปคใหม่เนี่ยยิ่งจะเพิ่มความตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจได้พอสมควรนะครับทุกคนเอานะครับมาลุ้นมาให้กำลังใจกันนะฮะ GP24 ทั้ง3คันนะครับจะไปงัดกับ GP25 ที่ทางเปโก้นะครับทางมิเคเลเพียโรนะฮะบอกว่าโอ้มันเจ๋งมากเลยนะฮะมันดีกว่า GP24 มันยกระดับขึ้นไปอีกเนี่ย แต่เรายังไม่รู้ว่ามันเจอปัญหาอะไรไหมถ้าเกิดว่าการทดสอบ อีก2ครั้งนะฮะ จะเริ่มต้นขึ้นและก็การแข่งขันในสนามแรกที่บ้านเราเนี่ยและจะไปเจออุณหภูมิที่ ผมว่าน่าจะร้อนอยู่นะครับแต่จะเทียบเท่ากับในช่วงเดิมช่วงตุลาคมหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ถามว่าร้อนไหมมันก็ร้อนเหมือนเดิมแหละสนามแรกที่บุรีรัมย์จะเริ่มปลายเดือนกุมภาพันธ์ นะฮะ ก็อยู่ในสัปดาห์สุดท้ายนะฮะมันจะคาบเกี่ยวกันระหว่างปลายกุมภากับต้นมีนา เป็นประมาณนั้นฮะทุกคนอ่ะมาลุ้นมาฮะมารอเชียร์กันไปผมก็แค่นำสถิตินำเรื่องราวเก่าๆที่เป็นตัวเลขที่อ้างอิงได้นะครับมาเล่ามาวิเคราะห์ให้ฟังมันก็มีโอกาสที่เป็นไปได้กับมีโอกาสที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าถึงเวลาก็ลุ้นไปพร้อมกันนะทุกคนเอาวันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นไลค์เป็นแชร์หรือโดยเฉพาะคนที่สั่งซื้อสินค้านะครับลิงก์ Shopee ที่ผมฝากเอาไว้มีสินค้ามากมายเอามาให้เพื่อนๆได้เลือกหากันนะครับถูกใจตัวไหนใช้ประจำอยู่นะครับก็ลองกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เนาะวันนี้ลาไปก่อนรักษาสุขภาพกันทุกคนสวัสดีครับ